สวัสดีทุกคนทุกท่านนะผมที่เข้ามาตอนนี้ก็อยู่ช่อง Sumet IT เช่นเดิมเช่นเคยนะครับผมแล้วก็ยังไม่หายสบายดีเจ็บคออยู่ด้วยนะแต่ว่าวันนี้นะครับผมมาแนะนำมือถือราคาคุ้มค่านะครับผมเนาะตัวแรม6 Storage อยู่ที่ 128 นะก็คือเรียว Xiaomi Redmi A3 ตัวนี้เนาะ ตัวนี้ผมเคยทำไปแล้วนะครับผมแต่ว่าวันนี้เขาลดราคากันนะมากเลย ตัวนี้นะครับผมเนาะตัวแรม6นะ Storage 128 ตอนนี้อยู่ที่ 2,290 บาทเท่านั้นเองคือไม่แพงแล้วครับผมตอนนี้ก็ใครสนใจคุ้มค่ามากเลยนะครับผมเนาะ ประกันเพิ่มอีก 2 ปีโดยผมโดยตรงนะครับทางใน TikTok เลยนะ ใครสนใจนะครับผมเนาะ แล้วก็มาสู่ช่วงสเปคก่อนนะครับผมตัวนี้หน้าจอนะ ให้ความใหญ่ไปที่ 6.71 นิ้วเลยคือโคตรใหญ่เนาะตัวนี้อัตรา refresh rate ที่ 90 เฮิรตซ์นะครับผมเนาะเป็นหน้าจอ panel เป็น HD Plus เท่านั้นเนาะแต่ก็ต้องเข้าใจนะครับผมในราคานี้เนาะก็คุ้มแล้วนะ ส่วนตัวนี้นะครับผมเนาะอัตราการสู้แสงแดดอยู่ที่ 500 nits นะครับคนเนาะ แล้วก็ตัวนี้นะรองรับTapping rate นะครับอยู่ที่ 180 เฮิรตซ์นะก็คือ เร็วนั่นแหละเอาง่ายๆนะพอสมควรเลย รองรับสนอง แบบถนอมสายตาพร้อมเลยนะครับเนาะก็มาฟังสเปคของทางด้านกล้องก่อนเลยแล้วกันนะครับผมเนาะก็ตัวกล้องนะครับผมเนาะก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะก็เป็นกล้องหลัง 2 ตัวเนาะเลนส์หลักนะครับผมตัวนี้ให้มาที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับผมเนาะรูรับแสงอยู่ที่ 2.0 เนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับผมเนาะเป็นเลนส์ AI นะครับผมนะ ส่วนกล้องหน้านะตัวนี้ให้มานะผม 5 ล้านพิกเซลเนาะก็ จัดไปได้มันก็ไม่ได้หวือหวาเลยด้านกล้องแล้วก็มันคุ้มค่าคุ้มราคาอยู่แล้วนะครับเนาะ ก็ต่อไปเลยแล้วกันนะครับผม คือ CPU ใช่ไหมทุกคนตัว CPU ตัวนี้เนาะใช่เป็นของMediaTek Helio G36 เนาะก็ไม่ได้หวือหวาเหมือนเดิม แต่ว่ามันก็ใช้เล่นเกมได้ไหมเล่นได้ลื่นไหลไหมถามว่าลื่นไหลนะก็ ถ้าผมพูดเอง ก็มันไม่ได้ลื่นไหลอะไรมาก พูดตรงๆนะ แต่การที่เป็นพ่อค้าด้วยนะก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมากไม่ได้แรงอะไร แต่ว่าใช้ได้หนึ่งเลย เพราะว่าหน้าจอเป็นแค่ panel เป็น HD Plus เท่านั้นเอง คือใช้ได้แน่นอนนะผมคือลื่นไหลนะเอาง่ายๆแล้วก็ตอนนี้ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะทุกคนใช่ แล้วก็รองรับ เขาเรียกว่า 10 วัตต์ก็แล้วกันชาร์จได้ 10 วัตต์เนาะ ก็สบายๆไม่ต้องห่วงอะไรมาก สามารถใส่ได้2ทีม2ซิม พร้อมๆกันเลยนะแล้วก็สามารถใส่ตัว SD card ไปได้นะพร้อมกันกับที่เราใส่ซิม2ซิมก็คือรองรับ SD card ด้วยเนาะพร้อมใส่ซิมได้2ซิมเนาะรองรับการใส่ SD card ได้สูงสุดที่1เทราไบต์เลยเนาะก็ ไม่ต้องไปใส่ไว้หรอกอันนี้เรื่องจริงนะอย่าไปใส่เลยเครื่องมันกระตุกแน่นอนเนาะ ส่วนตัวนี้เป็น Type C แน่นอนนะแต่ว่าตัวนี้นะต้องบอกทุกคนว่าอะไรราคาก็ มันก็ถูกแล้วเนาะ โอเคเข้าสู่ช่วงสรุปสเปคไปเดิมก็แล้วกันนะครับก็โอเคมาตามจริงแต่เข้านานแล้วแหละ ก็ ขอพูดแบบละเอียดยิบๆเลยก็แล้วกันนะก็ใครสนใจก็จัดไปได้เลยนะครับผมเนาะตัวแรม4แรม6เนี่ย ผมมีนะแรม6เนี่ยแรม6 ROM 128ใช่แต่ว่างงมากเลยทำไมเอ๊ะในบางร้านนะเขาบอกว่ายังมีแค่แรม4แรม3แต่ผมแรม6นะ ใช่ตัวแรม4ก็มีเป็นเครื่องศูนย์ไทย 100% เลยนะครับผมเนาะ ก็ผมไป partner กันก็แล้วกันนะก็ เป็น partner กับร้านร้านหนึ่งเขาจัดโปรโมชั่นแบบแปลกมากช่วงนี้ใครสนใจนะซื้อผ่านผมเลยใต้ ลิงก์ใต้คลิปได้เลยราคาถูกแน่นอนนะครับผม เพราะว่าจากเดิมนะตัวนี้เนี่ยราคาเริ่มต้นทุกคนอาจจะทราบกันแน่ว่าแรม3 ROM 64เนี่ย ราคา 2,000 ต้นๆไม่ใช่แล้วครับตอนนี้เนาะเข้าไปซื้อร้านอื่นอาจจะใช่แต่ว่าร้านผมไม่ใช่ไอ้ที่ผมมาไม่ใช่เนาะก็อยู่ที่ราวๆนะอยู่ที่ 2,200 กว่าบาทนั่นแหละนะไม่แพงมากแล้วตอนนี้ครับใครสนใจเนาะเข้าไปได้เลยนะครับผมเนาะส่วนของแถมเนาะก็จะมีการรับประกันเนาะครับผมเนาะเพิ่มเติมไปอีก2ปีเลยก็แล้วก็อัปเดตเขาเรียกซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์ต่างๆ Android นะผมถึง3ปีเลยนะครับเนาะ patch ความปลอดภัยก็3ปีคืออยู่ยาวๆกันได้เลยนะครับเนาะ ส่วนตัวนี้นะเป็นตัวสแกนลายนิ้วมืออยู่ ข้างเครื่องนะไม่ได้เป็น แบบในจอนะเฮ้ยคนอย่านะราคามันแค่ 2,000 กว่าบาทเนาะอย่า บางคนนะดูเฮ้ยดีเป็นสเปคดีตรงนี้ คุณต้องดูด้วยว่ามันปลอมเป็นจริงนะ ส่วนตัวนี้พอร์ต Type C นะเป็นเวอร์ชันเนาะ 2.0 นะครับเนาะ ก็เอ้ยมันถามว่า มันขัดข้องอะไรไหมใน rate ราคานี้ผมไม่ได้ขัดข้องอะไรมากเพราะมันถูกนะนี่เรื่องจริงคือ คุณเอางบประมาณ 2,000 เนี่ยไปเทียบของที่เป็นหมื่นไม่ได้ เนาะ แล้วก็ตอนนี้มีช่องเสียบหูฟังมาให้ด้วยนะ 3.5 นะ มีมาให้ด้วยนะแล้วก็นี่รองรับนับ Wi-Fi 5 เท่านั้นแล้วก็ rate ราคานี้ก็คุ้มแล้ว ส่วนตัวนี้นะครับผมเนาะ Bluetooth ไป Bluetooth เวอร์ชัน 5.4 นี่แปลกใจเฮ้ย Bluetooth ได้เวอร์ชันใหม่ โคตรเลย เออ บางตัวนะผมพูดตรงๆคือบางแบรนด์อ่ะเออไม่ใส่ไม่เรื่องจริง ใส่แค่2ไอ2.2ไอ5.2เนี่ยเออคือรู้สุดผมเห็นในเครื่องนี้แล้ว5.4เนี่ยโอ้โหสุดยอดจริงๆ ใช่ เออถ้าใครสนใจนะครับผมเนาะก็เอาจัดกันได้เลยนะเดี๋ยวใต้คลิปเดี๋ยว แปะลิงก์ไว้ให้เลยนะครับผมเนาะบ๊ายบายนะครับผมเนาะใครที่ ดูในแอป TikTok นะ ถ้าเจอคลิปนี้ปุ๊บ ใต้จะเป็นกดไปตะกร้าได้เลยนะครับเนาะเออ แล้วก็ตอนที่ผมไลฟ์สดเนาะ2 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปเนาะก็จะมี ส่วนลดมาให้เพิ่มเติม อาจจะ เออ เพราะว่าบางครั้งก็ บางทีของหมด เออเนาะบางทีไม่มีของบางทีอะไรเนาะ สมกรผมไม่ได้รวยนะครับเขาจ้างผมมานะครับพี่ครับเออโอเค บ๊ายบายนะครับทุกคนเนาะเออ ไม่สบายอีกตัวต้องขอขอบคุณเลยที่ บางคนไม่ทักเข้ามาพี่หายไปไหน ครับผมไม่สบายครับ ขนาดผมไม่ได้ ในแอปแดงนะก็ คนดูน้อยก็จริงนะเออแต่ว่าในแอป TikTok นะเหนียวแน่นกันไม่ไปไหนนะก็ขอบคุณมากเลยนะครับแล้วก็ บาง คนที่ทักเข้ามาใน TikTok นะก็บางทีไม่ได้อ่านต้องขอโทษด้วยพอดีข้อความด้านล่างอ่ะ99แล้วก็บวกไปด้วยอ่ะไม่ได้อ่านเยอะเกินนะโอเคนะครับทุกคนเนาะบ๊ายบายครับเนาะเจอกันคลิปหน้าเนาะทุกคนนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับทุกคนเนาะหากผมพูดผิดพลาดประการใดไปต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะครับทุกคนนะฝากกดติดตามแล้วก็ดูคลิปคอมเมนต์เยอะๆนะครับทุกคนเนาะ เพื่อทะยานถึง 100,000 Subscribe ในแอปแดงแล้วก็ 10,000 Subscribe ใน TikTok นะครับทุกคนเนาะบ๊ายบายครับทุกคนเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับทุกคนนะเจอกันคลิปหน้าเนาะฝากกันดูไลค์ดูคลิปด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายครับพิมพ์คอมเมนต์กันด้วยนะ ราคาถูกอย่างนี้แล้วเนาะสนใจกดลิงก์ด้านล่างนะครับบ๊ายบายครับทุกคนนะ